ทอกแกหนึ่งปลูกอ้อยเป็นหมื่นหมื่นไร่แต่ระหว่างมีขโมยมาขโมยกินอ้อยทุกวันอืจนทอกแกใหญ่อดไม่ได้ปักป้ายปักป้ายว่ากระสุนหนึ่งนัดยิงได้กี่คนไอ้คนขโมยก็มาเห็นป้ายลยปักป้ายว่าไฟเช็กหนึ่งอันเผาได้กี่ไร่อจากนั้นทอกแกใหญ่เลยปักป้ายว่างั้นมึงกินฟรีคำกลอนคำกลอนอเพราะสนใจดีด อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอ,อยู่กับมิตรให้ระวังวาจาวอ,อยู่ต่อหน้าให้ระวังมารยาทอยู่กับสารให้ระวังความเสือ่อมสุดยอดรักแรกคือสบตาอรักต่อมาคือยิ้มให้ครับรกต่อไปคือนัดพบรักจุดจบคือแต่งงานรักที่ทระวังคือรักเือข้างเดียวไอ้ยะ ไม่อยากเลขคของสูงเหมือนบิ๊กเอสไม่อยากเป็นแคลปเเช็ดน้ําตาคงไม่ไหวถ้าเป็นกบอยู่ในกระลาคงปวดใจถ้าเป็นตออไตอ่อทยอยู่ในใจเสมอหูบอกไอ้ยแล้วไอ้จงังหวะแร็ปของสินห้าจงังหวะแร็ปแร็ปซินห้าบ้านาตั้งให้เชิอตัวทไหนครับผม ปานาเอหาห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่านกวัดก็ไม่ผิดอะไรอ,ะอธินาเขาห้ามลักทรัพย์ถ้าตำรวจไม่จับก็ไม่ผิดอะไระตามียเขาห้ามเล่นชู้ถ้าผัวไม่อยู่ก็ไม่ผิดอะไรมุสาเอาห้ามพูดเท็จถ้าพูดสำเร็จก็ไม่ผิดอะไรอันนี้สำคัญมากเลยครับว่าสุราเอาห้ามดื่มเหล้าถ้าไม่มตังสึซื้อเขาก็ไม่ผิดอะไรไอ้ยะ เ <eg> ข้าผาสุรินว่าซุรินถินทางใหญ่ผ้าไหมขาดผักกาดเนาขี้เราเยอะคนเลอะเลยอย,ออยู่ถ้าน้องเป็นดอกฟ้าพี่เขาเป็นดอกยากถ้าน้องเป็นยญ้าขากพี่เขาเป็นยญ้าแฝกถ้าน้องเป็นนกแสกพี่เขาเป็นนกเหวืดถ้าน้องเป็นจิ้งหรีดพี่เขาเป็นจิ้งจกถ้าน้องเป็นรกุก พี่ขอเป็นสักตปรยาปอกปอกรักเทพเพศหนุ่มทกศะอรักสาวอบรตอเพศหนุ่มเทศบาลรักนพยาบาลเพศในเพศปัญยามนุษย์จัพระอรุบาลจมพระชิบะเฮ้ยโอเคให้เชียวตัวถิ